สองเพลงต่อเนื่องนะคะที่เป็น request จากคุณผู้ฟังด้วยนะคะนี่คือสภาวะทิ้งตัวนะคะหนึ่งงานประกอบภาพยนตร์เรื่องซอคสสวิตตี้ด้วยนะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นที่เป็นเพลงที่คุณ request เข้ามานะคะกับคนเดียวจริงๆในงานนี้จากโหน่งพิมพ์ลักษณ์ด้วยนะคะเก่ามาก
PJ ปอแป้งซ่าบาพลัง
และเวลานี้เวลาที่สาวๆรอคอย นะคะกับการที่จะบอกเลิกผู้ชายนะคะโดยที่แบบ คือแบบยังไงดีปกติแล้วนะคะบอกเลิกยังไงก็ไม่ไปสักทีนะคะบอกเลิกแบบเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะไม่ไป วันนี้เรามีไม้เด็ดนะคะในการที่จะบอกเลิกผู้ชายนะคะว่าแบบเฮ้ยเด็ดมากอ่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะพร้อมแล้วก็เลย อันแรก คือ การโกหกหน้าตาย จริงอยู่ค่ะว่าที่คุณบอกเลิกกับเขานะคะก็เป็นเพราะว่านิสัยที่มันแบบหลายๆอย่างของเขาเนี่ยที่แบบผู้หญิงเราทนเขาไม่ได้ถูกไหม แม้จะลองอดทนมานานแล้วนะคะแต่ก็เบื่อมากกับผู้ชายที่มันแบบ แต่ผู้ชายพวกนี้ค่ะให้เราเนี่ยนี่คะไปบอกเหตุผลจริงๆกับเขานะคะเขาก็ไม่เข้าใจเราหรอกค่ะจริงๆนะ หรือประหนึ่งว่าไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรทั้งสิ้นดังนั้นแล้วนะคะโกหกไปเลยค่ะหาเหตุผลที่มันเจ๋งๆนะคะอย่างเช่นคุณทำให้ฉันรู้ว่า เลสเบี้ยนอ๋อคุณทำให้ฉันรู้ว่าตัวฉันนั้นเนี่ยเป็นเลสเบี้ยนและแหละไม่ได้ชอบผู้ชายจริงๆแค่นี้ละค่ะ ก็ง่ายได้ หรือนะคะ บอกเขาไปค่ะว่าฉันน่ะมีผู้ชายใหม่แล้วขอโทษนะ พูดจบเสร็จนะคะก็เชิดหน้าแล้วก็เดินตรงออกไปเลยนะคะผู้ชายก็จะแบบเสียศูนย์ตั้งตัวไม่ทันอ้าวอ้าวเฮ้ยเป็นเลสเบี้ยนเหรออ้าวเฮ้ยชอบผู้ชายคนอื่นเหรอ แล้วก็ชิ่งเลยนะคะอย่าปล่อยให้มีเวลาเหลือนะคะเดี๋ยวมันจะไม่ได้เลิกนะจ๊ะ ต่อมาค่ะ ให้โกหกไปไม่ใช่โกหกไปให้บอกเลิกด้วยวิธีการนี้ มาสร้างครอบครัวกันเถิดตัวเอง พวกเพลย์บอยนะคะทั้งหลายกลัวเหลือเกินค่ะกับการที่จะต้องนะคะโดนผูกมัดนะคะดังนั้นแล้วการมีครอบครัวค่ะการมีลูกนะคะคือสิ่งที่พวกเพลย์บอยทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะออกอาการกลัวอย่างสุดขั้ว ลองนะคะลองแกล้งทำบอกเขาสิคะว่าคุณเนี่ยนะอยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกกับเขา คุณแฟนตัวดีของคุณเนี่ยอาจจะแบบ หายเงียบนะคะแล้วก็เข้ากลีบเมฆไปเลยทีเดียวค่ะ แต่ถ้าเขายังไม่ยอมหายไปนะคะก็แกล้งทำเป็นนะคะซื้อหนังสือแม่และเด็กมาอ่านนะคะ คราวนี้ล่ะค่ะ เจ้าเพลย์บอยตัวลีตัวลีตัวลี <laughs> ตัวดี ตัวดีทั้งหลายเนี่ยนะคะก็หายไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนี่ นอกจากโกหกหน้าตายแล้วนะคะบอกเขาว่ามาสร้างครอบครัวกันเถอะนะคะมีวิธีการอีกวิธีหนึ่งค่ะ สร้างสถานการณ์ ลองให้เพื่อนที่สวยแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดในกลุ่มของคุณนะคะ มาแอบยั่วยวนเขานะคะ แล้วบังเอิญว่าคุณเนี่ยเป๊ะชับปะเชะเห็นเขาพอดี แสดงละครเล็กน้อยนะคะเป็นนางเอกนิยายน้ำเน่านิดนึงนะออกอาการโมโห โกรธาน้ำหูน้ำตาน้ำมูกไหล นะคะแล้วก็บอกเลิกตรงนั้นเลย ประมาณว่านะคะ หลักฐานมัดตัวแล้วนี่ ซึ่งหลักฐานจริงๆแล้วเนี่ยคือเราเนี่ยสร้างขึ้นมาเอง และแล้วความผิดมันก็ไม่ตกอยู่ที่เรานะคะก็มันจะตกอยู่ที่ตัวเขานะคะและเราก็บอกเลิกเขาไปได้โดยง่ายเลยทีเดียวล่ะค่ะ ดีเหมือนกัน ต่อมานะคะคือการไซโคค่ะ ให้บรรดาเพื่อนสุดที่เลิฟของคุณนะคะใครก็ได้ค่ะแกล้งทำเป็นแฟนเก่าโรคจิต ส่งอีเมลขู่ไปหาแฟนของคุณนะคะว่าถ้าเขาเนี่ยไม่เลิก กับเรานะคะไม่เลิกกับคุณเนี่ย ผู้ชายคนนั้นโดนดีแน่ๆ ให้เพื่อนของเราเนี่ยนะคะทำเป็นโรคจิตเนี่ยแหละค่ะส่งเมลไปส่งเมลไปเลิกเดี๋ยวนี้นะไม่เลิกตายแน่ไม่รู้หรือไงว่าพ่อคือใคร นะ แล้วนะคะถ้าเขาทำเหมือนไม่สนใจนะคะก็ค่อยๆนะคะไซโคให้มันหนักขึ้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 นจนเขาประสาทเสีย ซึ่งนะคะวิธีการที่จะไซโคได้ง่ายๆนะคะคือคุณเนี่ยจะต้องสร้างตัวละครใหม่ขึ้นมานะคะสร้างอีเมลใหม่ขึ้นมานะคะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะคะผู้ชายประเภทนี้นะคะเขาจะต้องแบบไปตามล่าตามหาไงว่าแบบเฮ้ยอีเมลนี้มันคือใครอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะโดนจับได้ แล้วเดี๋ยวมันจะหมดสนุกเนอะ เนาะนอกจากจะได้เห็นนะคะว่ายังไงดี นอกจากจะได้เลิกกับแฟนไปแล้วนะคะคุณจะได้เห็นค่ะว่าธาตุแท้ของแฟนคุณเนี่ยว่าเป็นคนขี้ขลาดตาขาวแค่ไหน ไม่แน่นะคะเป็นการลองใจอีกประเภทหนึ่งนะคะบางครั้งถ้าคุณเห็นว่าเฮ้ยเขาไม่ยอมเลิกจริงๆนะคะแล้วเขาแสดง something ให้คุณรู้ว่าเขารักคุณจริงๆบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราเปลี่ยนใจได้เหมือนกันเนาะ บอกไป4อย่างแล้วนะคะเรายังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะเอาให้จบไปเลยทีเดียวดีกว่าเนาะ อันต่อมาค่ะเขาบอกว่าให้คุณนะคะเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆสุดๆนะ อย่างเวลานะคะที่คุณออกไปข้างนอกกัน2ต่อ2กันหนึ่งกันหนิงงงงงิงนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าโรงหนัง แกล้งค่ะแกล้งทำเป็นตดเสียงดัง ไม่ก็เรอออกมานะคะหน้าตาเฉยต่อหน้าเขาเลยล่ะค่ะ แล้วก็นะคะ ลองถามว่าเขาเนี่ยรับคุณได้หรือเปล่า ถ้ารับไม่ได้นะคะก็รีบเลิกกันไปซะเลยนะเพราะว่าปกติแล้วฉันก็เป็นคนแบบนี้นี่แหละ แต่ถ้าเขานะคะ บอกว่าเขาทนได้อันนี้คุณต้องหาวิธีอื่นนะจ๊ะ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นเฉพาะนะคะสาวๆที่แบบไม่แยแสนะคะสายตาชาวบ้านเลยนะคะแล้วก็ขอให้แน่ใจนะคะว่าไม่มีคนที่คุณเนี่ยรู้จักอยู่ในร้านหรือว่าอยู่ในสถานที่นั้นๆนะคะ เพราะว่าแทนที่จะทำให้เขาขายหน้าเนี่ยนะคะถ้าคุณมีคนที่รู้จักอยู่นะคะคุณอาจจะขายหน้าเองนะจ๊ะ แต่ถ้าไม่มีก็ทำให้เขาขายหน้าเล่นๆมันก็ไม่เป็นอะไรเนาะ ต่อมาค่ะวิธีการนะคะที่จะบอกเลิกได้ง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือการย้ายถิ่นฐานค่ะ แกล้งทำนะคะเป็นส่งโปสเตอร์จากสถานที่อื่นๆนะคะมาหาเขาพร้อมด้วยข้อความสั้นๆว่า จะไปเที่ยวพักผ่อนคนเดียวอีก1 ปีเจอกัน ต่อยหน้ากันเลยดีกว่าแบบนี้ อันนี้นะคะรับรองค่ะว่าเขาเนี่ยนะคะอึ้งแน่ๆวิธีนี้นะคะไม่ต้องเสียเวลาอธิบายอะไรเลยนะคะเพราะว่าคนที่ ยังไงนะคนแบบนี้ค่ะพูดไปก็เท่านั้นนะคะชิ่งไปอย่างนี้แหละสะใจดีชอบอ่ะ ต่อมานะคะ อย่าเพิ่งมีคนใหม่ค่ะ ไม่ควรนะคะที่จะมีแฟนใหม่ก่อนบอกเลิกกับแฟนคนปัจจุบันนะคะเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ย ไม่ได้ทำให้ตัวคุณนะคะแตกต่างกับแฟนคุณสักเท่าไหร่เลยทีเดียวนะจ๊ะ ทางที่ดีนะคะควรที่จะบอกเลิกให้เสร็จสรรพก่อนนะคะที่จะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับคนอื่นๆค่ะ คนอื่นเนี่ยก็จะได้ไม่มามองคุณนะคะในทางที่มันไม่ดีนะคะประมาณว่าเนี่ยจับปลาสองมือ แล้วคุณก็จะได้คบกับแฟนใหม่นะคะได้อย่างสบายใจอีกด้วยเนาะ อีก2อันสุดท้ายค่ะคือการทำในที่สาธารณะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ผู้ชายนิสัยแล้วๆนะคะอย่างนี้ต้องประกาศให้คนทั้งประเทศค่ะได้รับรู้นะคะไม่ต้องไปออกไปหานะคะที่ส่วนตัวเพื่อที่จะบอกเลิกใดๆทั้งสิ้นค่ะ คุยกันเลยค่ะต่อหน้าสาธารณชนนะคะ แต่ไม่ต้องถึงขนาดตะโกนโหวกเวกนะคะอันนั้นก็แบบดูละครนะคะเป็นนิดนึง แต่งานนี้นะคะคุณต้องเข้มแข็งนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าเผลอร้องไห้นะคะต่อหน้าสาธารณชนด้วยต้องแบบสู้ๆสู้ตายค่ะแต่เดี๋ยวนี้นะคะเรามีที่สาธารณะใหม่ๆนะคะอย่างเช่นพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะอย่างเช่น Facebook อยากจะเลิกนะใช่ไหม ประกาศลง status เลยว่า นายสมชาย เราเลิกกันเถอะฉันเกลียดเธอ แค่นี้แหละค่ะประกาศที่สาธารณะเขาเห็นก็โอเคจบจบจบทุกอย่างจบ และสุดท้ายนะคะคืออย่ารู้สึกผิดนะคะ หลังจากที่บอกเลิกกันไปแล้วนะคะอย่ามัวมานั่งนะคะจับเจ่ากับความเศร้าอยู่นะคะ เข้าใจค่ะว่าอารมณ์ที่มันแบบว่าเอ้ยเลิกกับแฟนมันก็เศร้าอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้าผู้ชายเนี่ยนิสัยมันแย่ แย่แบบแย่มากๆก็อย่าได้แคร์เลยนะคะรักตัวเองไว้จะดีกว่าค่ะคุณเนี่ยยังมีนะคะคนรอบข้างที่ยังห่วงคุณอย่างบริสุทธิ์ใจเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงนะคะอะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยเยอะมากดังนั้นอย่าไปเสียใจอย่าไปรู้สึกผิด เขาบอกว่านะคะผู้ชายนะมีเยอะเหมือนผักนะคะไม่ตายก็หาใหม่ได้
ผู้หญิงก็มีมากเหมือนฝูงลิงเหมือนกันนะฮะ
โอ๊ยเอ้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 ยนะคะข้างๆนะคะเป็นผู้ชายนะคะเดินเข้ามานะคะสงสัยได้ยินนะคะว่าโบแป้งสอนให้บอกเลิกผู้ชาย
อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยฮะผู้ชายนะมีเยอะแต่ผู้ชายดีๆอย่างพี่หายาก
จริงเหรอคะ โอ้โหจูบสัก3ทีนี่นะคะพี่อาร์คนะคะไหนๆมาแล้วเปิดเพลงนี้ให้
เพลงไหนครับ
เลิกกันเถอะโอ้ยล้อเล่น
โอ้ ยังไม่ทันคบเลยเลิกแล้วเหรอ
ฮะ
ยังไม่ทันคบเลยเลิกแล้วเหรอ
เลิกเป็นเพื่อนกันเอ
อ๋อ้
ยไม่ใช่คนละเพลงกัน
โอเค
เมื่อเธอไม่เหมือนเดิมเมื่อเธอไม่เหมือนเคยดูเธอไม่รักกันเหมือนวันเก่า ในวันที่แรกเจอในวันที่พบเธอ ยังยอมให้ฉันได้ทุกที แต่วันนี้ดูเปลี่ยนไปคงเพราะใจเธอเปลี่ยนแปลงเพราะฉันนั้นร่างเธอก็ยิ่งร่างขึ้นอีกไม่เคยคิดจะใส่ใจต้องชวนทะเลาะกันทุกที ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้อีกแล้วเธอ เลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันฉันไม่ทนอีกแล้วพอนะคนดี ทิ้งความสุขเมื่อวันเก่าลืมเรื่องราวจบกันสักทีจะคิดซะว่าฉันโชคไม่ดี ที่ได้มาพบเธอ ในความต่างของเรา ในความห่างของใจ ทำให้เราสองคนยิ่งไกลห่าง ที่เคยอยู่ใกล้กัน เคยให้ความสำคัญ ไม่มีอีกแล้วคงไม่มี เมื่อวันนี้เธอเปลี่ยนไป เป็นเพราะใจเธอเปลี่ยนแปลงเพราะฉันนั้นร่างเธอก็ยิ่งร่างขึ้นอีกไม่เคยคิดจะใส่ใจต้องชวนทะเลาะกันทุกที ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้อีกแล้วเธอ เลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันฉันไม่ทนอีกแล้วพอนะคนดี ทิ้งความสุขเมื่อวันเก่าลืมเรื่องราวจบกันสักทีจะคิดซะว่าฉันโชคไม่ดี ที่ได้มาพบเธอ
อย่าคิดมากไปเลยเธอ อยากให้รู้ว่าฉันยังเหมือนเดิมทุกอย่าง โอ้ ที่แล้วให้เป็นวันวานอย่าติดค้างอย่าตอกย้ำอย่าทำอย่างนั้นก็ฉันยังรักเธอ
เลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะเลิกกันฉันไม่ทนอีกแล้วพอนะคนดี ทิ้งความสุขเมื่อวันเก่าลืมเรื่องราวจบกันสักทีจะคิดซะว่าฉันโชคไม่ดี ที่ได้มาพบเธอ ที่ได้มาพบเธอ
หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขาคำว่ารักไอ้คำว่าเรา มันเป็นเพียงละคร แค่ตอนอยู่กับฉัน ทุกครั้งที่ลาสายตาเวลาห่างกันทุกทีฉันคนนี้กลายเป็นตัวอะไร ฉันรู้ว่ารักสวยงามฉันรู้ว่ารักคือไฟที่เผาทำลายคนให้เหมือนตายเพราะเธอ เจออะไรที่หนักหนา มาทั้งชีวิ ก็คิดไปว่าเธอคือคนคนนั้น ที่จะไม่ทำให้ใจปวดร้าว หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักไอ้คำว่าเรา เอามันไปไกลไกล ไม่ต้องมาบอกพอแล้ว
ที่ให้เธอ จะไม่เพลอทำตัวให้อ่อนไหว คงต้องเหงา แต่คงไม่ตาย เราไม่มีอะไร เกี่ยวข้องกันอีกแล้วเธอ ไม่ต้องมาหาวิธีทำดีเมื่อตอนสายไป รู้เอาไว้ฉันก็ยังเป็นคน
โดนซัดมาแล้วหลายที